Harley Davidson Fat Boy หนึ่งหนึ่งสี่ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งเพียง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรแท้ๆเลยนะ Fat Boy คันนี้เป็นสีดำตัดกับโครเมียมสวยงามมากๆนะครับ ตัวจริงได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เดี๋ยวเรามาดูความเนียนของคันนี้กันนะครับ เริ่มต้นที่ยางได้เป็นมิชลินหน้าหลังนะอ้วนๆเลยนะครับ สวยมากนะตัวรถ คันนี้ขายความใหม่นะครับ ให้ดูความเนียนนะ ตามสวิงอาร์มนะครับ ท่อเป็น Vance and Hines Big Radius Chrome นะครับ มากับโครเมียมเงาๆเลยนะ โช้คอัพหลังปรับระดับได้นะครับ และให้ดูตัวเครื่องใกล้ๆนะครับ น็อตเดิมฝาเดิมไม่เคยขยับนะครับ กอกาดสวยงามนะ คอท่อเงาๆ พักเท้าสวยๆ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูความสะอาดของตัวรถนะ เจ้าของเก่านี่ดูแลมาอย่างดีนะครับ สวยงามมากๆ ล้อตันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Fat Boy นะ เท่มากๆเลย ขยับที่ที่ด้านหน้านะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้าง ชิวหน้า TWM นะครับ ทรงสูง ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ใสๆเลยนะครับ มาดูตัวรถฝั่งนี้กันนะ ปั๊มเบรกดิสเบรกสวยงามนะครับ ตัวเครื่องสภาพดีเลย โครเมียมเงาๆนะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานเลยนะ ไฟท้ายคันนี้นะครับ ได้เป็น แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวในตัว มากะสีดำ Vivid Black นะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มียับนะ ให้ดูสีถังใกล้ๆนะครับ สีดำสวยมากๆ ตัดกับโครเมียมนี่ขึ้นมากๆเลยนะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย กับอีก สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะ การันตีไมล์แท้ให้นะครับ ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับสภาพตัวรถถือว่าดีมากนะครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดนะ สภาพเทียบป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ เราตั้งไว้ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Fat Boy หนึ่งหนึ่งสี่ อยู่ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ไมล์น้อย สองพันหนึ่งร้อย กิโลแท้ๆเลยนะครับ ใครหาอยู่อย่าพลาดนะครับ สีดำตัดโครเมียมนี่สวยมากๆเลยนะ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ